สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมนะครับ มาชมมาส่องนะครับนะเป็นเครื่องรางแปลกนะครับนะเก่าดีครับนะครับ ก็ ลงคลิปนะครับ เป็นประมาณส่องแล้วก็สอบถามเพื่อนๆพี่ๆกันด้วยนะครับนะว่า แบบนี้นะครับเรามีใครพอทราบที่ไหมครับนะครับถ้ามีใครรู้ก็มิ้น มาบอกผมได้นะครับผมนะครับ ก็ทำไมถึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็นะครับ ผมนะครับเนาะ ผมทราบนะครับว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ FC หลายๆท่านนะครับนะ ที่เก่งนะที่เก่งเลยล่ะครับนะ ที่เก่งเลยนะครับ ก็ตามรับชมอยู่นะครับผม ก็ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นที่ ผมจนปัญญาจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติของชิ้นนี้ละกันนะว่าผมได้มาอย่างไงนะครับแต่ชิ้นนี้นะครับ มาอยู่กับผมนานแล้วนะครับนานมากแล้วนะครับ ชิ้นนี้ผมยังไม่เปิดราคานะครับไม่ต้องทักมานะครับ ผมชอบส่วนตัวนะครับผมก็ยังจะ เก็บไปหาที่ต่อไปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เลยนะครับ งัดมานะครับเพื่อ จะถึงเวลาที่จะรู้ที่สักทีหรือเปล่านะครับเนาะก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องด้วยกันนะครับ ก็ชิ้นนี้นะครับ ผ่าน สภากาแฟนะครับมาหลายสถาบันแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ตามไปถามเขาเรื่อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับด้วยความที่อยากรู้นะ พอเราหาใน Google หาในหนังสือไม่เจอนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วตอนนี้เพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาเขานะครับนะก่อนที่จะ มา นี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วเขามีวันนะเนี่ยนะครับมีไขวัวนะครับเนี่ยไขวัวแดงๆนะครับ วันนะเนื้อหานะครับตอนผมเอามานะครับ ผมดูไปทางเนื้อหาหลวงพ่อเนียมนะครับเพราะนะครับเนี่ยตะกั่วจะเป็นดำๆแล้วก็มีไขวัวแดงๆอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วเนื้อหาเขาก็เป็นในยุคนั้นจริงๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปถามสภากาแฟหลายๆที่นะครับเขาก็ คือคนแก่นะครับคนแก่เขาไม่ได้เล่น Google ไม่ได้เล่นอะไรนะเพื่อนๆพี่นะครับสภากาแฟส่วนมากไอ้โทรศัพท์เขาก็แบบ โทรเข้าโทรออกอะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับขนาดเมมเบอร์เขาก็ยัง เมมใส่สมุดเล่มเล็กๆอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับสมุดโทรศัพท์สมัยก่อนนะเขาเมมในโทรศัพท์ไม่เป็นนะ พวกป้าๆเหล่านั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ เขาก็บอกนะครับเนื้อตะกั่วเก่าเนื้อหาแบบเนี้ยนะครับผมให้ผมไปหาดู เขาก็ตรงกับใจที่ผมมาแล้วครับให้ผมไปหาดูหลวงพ่อเนียมกับหลวงพ่อดำนะหลวงพ่อดำวัดกุตีนะครับทางปราจีนนะเพื่อนๆพี่นะครับ เขาบอกว่าพระเนื้อตะกั่วเก่าที่เก่าที่คน ที่เขาพอจะเล่นกันนะครับที่เขาพอจะรู้จักก็เป็นหลวงพ่อเนียมนะครับกับหลวงพ่อดำนะวัดกุฎีนะครับที่ สร้างพระเนื้อตะกั่วเก่านะครับผมนะครับเพราะเขาเก่าถึงยุคนั้นนะเพื่อนพี่นะครับดูไขวัวนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ไอ้ไขเหลืองๆนะครับเนาะ ก็ต้องนานนะเพื่อนพี่นะครับจากไขขาวเปลี่ยนเป็นไขเหลืองอย่างเงี้ยนะครับจะต้องมีอายุนะครับแล้วก็เป็นไขวัวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยไขวัวแดงนะครับผมเขาเรียกนะครับ มันเป็นความเก่าของเนื้อตะกั่วเก่านะครับเนาะ ก็เพื่อนพี่นะครับที่เริ่ม ศึกษาพระเครื่องนะก็ดูวรรณะของเนื้อตะกั่วเก่านี่เป็นองค์ครูก็ได้นะครับ ตะกั่วเก่าจะเป็นไขวัวอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ผมได้มาเอ๊ะทำไมถึงเอามานะเพื่อนๆพี่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมเล่นเครื่องรางนะครับ คนเล่นเครื่องรางนะครับก็ต้องดูเก่าเป็นนะครับแล้วก็สิ่งใดที่เก่านะครับเขาก็จะเอามาก่อนนะครับเขาไม่ได้ดูราคาเล่นหาแล้วครับเขาชอบความเก่าเขาชอบศึกษาความเก่าของลักของเชือกของ เนื้อตะกั่วของเนื้อหานะครับเนาะผมก็เอามานะครับแต่ก็ ผมเคยผ่านมือหลวงพ่อเนียมนะครับหลวงพ่อเนียมที่ เป็นของท่านนะเป็นพิมพ์เสียนแหลมนะครับเนาะเป็นพิมพ์เสียนแหลมนะครับจะเป็นเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราเคยผ่านตาพระองค์ครูมานะครับแล้วเราไปเจอนะครับทีแรกอะ เว็บแรกผมคิดไปทางนั้นนะครับเพราะ สมัยก่อนนะครับสมัยนู้นนะครับเนาะ Google อะไรก็ยังไม่แพร่หลายนะเพื่อนๆนะครับเราก็เล่นพระจากเนื้อหาที่เราเคยดูนะครับใจเราก็ไปทางนั้น นะครับพอเอามาแล้วไปสืบค้นแล้วไม่มี <laughs> นะครับเพื่อนๆไม่มีนะครับไม่มีพิมพ์นี้นะ ผมก็เลยไปไล่ตามที่บอกว่าผ่านสภากาแฟนะครับเนาะมาหลายสถาบันก็ไปหลายๆที่นะครับที่ ป้าเขาแนะนำนะก็จบที่ว่าพ่อเนียมกับพ่อดำนั่นแหละครับแต่เขาก็ไม่มีใครยืนยันนะครับแต่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับด้วยความที่เขาเป็นเครื่องรางนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเครื่องรางนะครับ ทำน้อยชิ้นทำมือนะครับไม่ได้ทำเป็นวาระนะครับนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะแบบ ทำน้อยเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับทำน้อยไม่ค่อยเจอนะครับก็เลยไม่มีใครเอาข้อมูลมาลงในหนังสือละใน Google นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับก็เพื่อนๆพี่ๆมาดูนะครับเนาะ เรามาดูกันนะครับ ก่อนเราจะส่องนะครับก็เนื้อหาอย่างที่บอกนะเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับแล้วก็มีไขวัวแดงนะครับ เป็นวันนะคล้ายๆของหลวงพ่อเนียมนะวัดน้อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเป็นไขวัวแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับการสร้างเก่าเห็นไหมครับตะเข็บนะครับ การสร้างแบบพระหล่อโบราณเลยนะครับมีตะเข็บประกบหน้าหลังนะครับเนี่ยความคลาสสิกนะครับเนื้อหาเขาใช่วิธีการสร้างเขาใช่ไงครับนะครับ นี่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในยุคนั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เห็นไหมครับเขาหล่อแบบตะเข็บนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงปูดปูดปีดปีดเนี่ยนะครับปูดปูดปีดปีดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆดูดีๆนะครับ เป็นเลขยัน นะครับ เป็นอักขระเลขยันนะครับนี่นะครับ เนี่ย เป็นอักขระเลขยันนะครับเนาะ คือเขามีความหมายด้วยนะครับเนี่ยนะครับ ผมดูเป็นเลขยันนะครับเรามาดูกันนะครับสองกล้องดูนะ นี่นะครับ เนี่ย ก็ถ้าใครรู้ที่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะนะครับ เม้นมาบอกกล่าวกันหน่อยนะครับนะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะไขวัวแดงอย่างนี้นะเนื้อหาอย่างเงี้ยตะกั่วเขียวๆนะครับตะกั่วเก่าอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าไปเจอในพระหลวงพ่อเนียมนะครับผมนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ นี่ ไขวัวแดงต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับพระนะครับ ผมชอบเก็บพระองค์ครูของแต่ละชนิดไว้นะเพื่อนๆพี่นะครับองค์นี้ผมเลยไม่ได้เปิดราคานะครับเนาะ เพราะเป็นองค์ครูของเนื้อตะกั่วเก่านะครับผม นะ ดูนะครับตะเข็บนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับมีไขวัวแดงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นอักขระเลขยันนะครับนี่ นะครับตรงตะปูตะปีดท่านเนี่ยนะครับนะนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะ ตรงนี้ตะเข็บนะเห็นไหมครับเนาะเลขยันนะครับดูนะครับนี่เห็นไหมครับ กลมๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ก็อย่างว่านะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาไม่ใช่เนี่ยเขาเป็นเครื่องรางนะครับเนาะ เขาเป็นเครื่องรางเขาไม่ใช่พระเครื่องนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาก็อาจจะไม่มีวาระการสร้างนะครับ แต่เนื้อหาเขาเป็นในยุคนั้นนะครับเนาะก็เลย ของสร้างน้อยเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็เลยไม่มีของมาหมุนเวียนนะครับ ก็ ทำให้ประวัตินะครับทำให้ประวัติเขา เลือนลางนะ ประวัติเขาตกหล่นกลางทางนะครับผมก็นะครับ คนที่ดูเนื้อหาเป็นนะก็รู้แค่ว่าแท้นะแต่ไม่รู้เกจินะครับ ไม่รู้เกจินะครับเนาะ สำหรับผมนะครับเนาะพระนะครับที่ดูเก่าอย่างเงี้ยนะครับดูเก่าอย่างเงี้ยนะครับนะ ธรรมชาติเนื้อหาดูเก่าอย่างนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับตะกั่วนะครับดินชินผงดินชินผง เชือกเก่าลากเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะตรงแปลกๆที่เราไม่รู้เราไม่เคยเห็นนะครับเนาะถ้าเป็นเนื้อหาอย่างนี้นะครับเก่าอย่างนี้แล้วก็วิธีการสร้างเห็นไหมครับเนาะ เนี่ยมีตะเข็บข้างเนี่ยวิธีการสร้างโบราณเนื้อหาโบราณอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมดูเป็นพระแท้อัตโนมัตินะครับผมเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอย่างที่บอกตลอดนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับพระเก๊นะครับ พระเก๊มีเก๊เก่ามีจริงครับยุคก่อน 2500 มีจริงครับแต่นะครับเขาจะเก๊เก่า พระเบญจภาคีนะครับเบญจภาคีนะครับ กับพระเกจิที่ คือรูปทรงเขาต้องเป็นสิ่งที่เขาขายได้อะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ รูปทรงเขาต้องเป็นเกจิที่เขาขายได้นะครับนะ ถ้าเก๊ประหลาดอย่างนี้นะครับ เก๊ประหลาดเก๊มาขายใครอะ เก๊มาขายใครครับสื่อโปรโมท Google Facebook YouTube ไม่มีนะเพื่อนๆพี่ยุค 2500 ไม่มีนะครับขนาดโทรศัพท์ใช้โทรพูดคุยกันนะมีมากี่สิบปีครับนะครับคิดดูดีๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คิดดูดีๆนะครับเนาะ เกจิยุคเก่าๆนะครับเขาสร้างพระนะครับเขาสร้างพระด้วยความที่เขาไม่มีอะไรมาโปรโมทนะครับมีแต่หนังสือนะครับผม เขาสร้างพระเขาจะหาทุนมาเข้าวัดนะครับ เขาต้องอัญเชิญพระ เกจิดังๆนะครับเนาะมาขอใช้บารมีท่านนะ พระเครื่องรุ่นนั้นถึงจะขายออกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อปานนะครับหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ท่านต้องไปขอบารมีของเกจิพระเหล่านั้นนะครับมาช่วยสร้างช่วยเสกนะครับผม นะครับ เพื่อที่จะทำให้พระรุ่นนั้นนะครับ ขายได้และได้ปัจจัยมาบูรณะวัดนะครับผมนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็สร้างนะครับ แล้วตัวท่านก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วแหล่งโปรโมทก็ไม่มีนะครับ แล้วท่านไม่ดังหนังสือพระก็ไม่มาทำก็ไม่มาทำก็ไม่มาเขียนประวัตินะครับ แต่ถ้าเป็นพระเกจิดังๆเนี่ยนะครับสื่ออะไรเขาก็ต้องทำก็ต้องตามอยู่แล้วนะครับก็เหมือนดาราสมัยเนี้ยนะครับณเดชน์ยาย่าขยับตัวทีแบ็คพิงค์ลิซ่าแบ็คพิงค์ขยับตัวทีกินข้าว3คำคนก็ต้องตามทำข่าวนะครับเพราะเขาดังไงครับ ก็เหมือนกันนะครับเกจิยุคก่อนนะครับก็เหมือนกันสื่อก็ต้องดังสื่อก็ต้องตามท่านเหล่านั้นเพราะอะไรเขาก็จะขายหนังสือเขาไงครับ นะครับมันมีเหตุและผลเอื้อกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าไปทำพระนะครับไม่ได้ว่านะครับพระ วัดไม่รู้จักเลยอะไรเลยนะครับใครจะซื้อหนังสือเขาล่ะครับนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเนาะเห็นไหมครับ หนังสือดังๆเขาก็อยากได้ลิซ่ามาเป็นปกนะครับมาลงปกมันเหมือนกันนะครับเนาะนะครับเหมือนกันนะครับ ก็ดูพระนะครับเราก็ วิเคราะห์ได้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับตามยุคตามสมัยนะครับผม นี่นะครับเนาะก็วันนี้นะเครื่องรางแปลกเก่าดีนะครับเนาะก็มี ใครทราบที่ก็ แนะนำผมมาหน่อยนะครับผมนะครับก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่แวะเข้ามารับชมยังไงครับยังไงก็นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ